ดรชวันวัฒน์อริยวรารมย์ประธานกรรมการบริหารและผู้ก่อตั้ง ที แอนด์ บี Media Global ประเทศไทย บริษัทด้านบันเทิงรายใหญ่ที่มีความรู้ความชำนาญ และนำบริษัทลูกที่พัฒนาด้านเทคโนโลยี เข้าซื้อหุ้นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา ได้ประกาศปักธงและทุ่มทุน สร้างอาณาจักรโลกเสมือน ทรานส์ลูเซีย ซึ่งเป็นโลกเสมือนสุดจินตนาการขึ้นเป็นรายแรกของไทย โดยระยะแรกค่ะ เงินลงทุนจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท และจะพัฒนาต่อเนื่องจนสร้างมูลค่าอาณาจักรไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนล้านบาท ซึ่ง Metaverse ได้เตรียมความพร้อมที่จะนำมาใช้ในภาคธุรกิจและการพัฒนาสังคม มั่นใจว่าจะทำให้โลกธุรกิจในอนาคตเปลี่ยนแปลงจากเดิมไปอย่างสิ้นเชิง เหมือนเป็นโลกแห่งเวทมนต์ที่เนรมิตทุกอย่างให้เป็นจริง ทุกคนจะมีความสุขที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม มีสุขภาพที่ดี มีโอกาส สร้างอาชีพใหม่ มีรายได้พอเพียง ทำให้ครอบครัวมีความสุขอย่างยั่งยืนที่สร้างเองได้ และได้รับความตื่นตาตื่นใจในโลกเสมือนจริง ที่เรียกว่า ทรานลูเซีย ซึ่งจะเป็นโลกเสมือนที่สร้างจากโลกที่หลายๆ คนฝันให้เกิดขึ้นจริงนะคะ สำหรับพันธมิตรรายแรกของ ทรานลูเซีย คือบริษัท Magnolia Quality Development Corporation จำกัด หรือ เอ็ม คิว ดี ซี โดยคุณทิพาพร อริยวรารมย์ ซึ่งถือเป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แห่งแรกในไทย ที่พัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์บน Metaverse โดยคุณทิพาพรเชื่อมั่นว่า Metaverse จะสามารถขับเคลื่อนและพลิกโฉมธุรกิจในทุกอุตสาหกรรมในทุกวงการอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจด้านบันเทิง ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจรายย่อย และธุรกิจด้านสุขภาพ โดยอุตสาหกรรมและธุรกิจต่างๆ จะสามารถใช้ Metaverse เป็นเครื่องมือสร้างธุรกิจใหม่ๆ สร้างมูลค่าเพิ่มทางการตลาด และสร้างสรรค์สังคมที่ดีเกินกว่าจินตนาการได้ โดย เอ็ม คิว ดี ซี เข้ามาจับจองพื้นที่ในทราลูเซีย และพัฒนาเมืองขึ้นมาในโลกเสมือน เตรียมที่จะสร้างหน่วยงานใหม่ขึ้นมา คือ เอ็ม คิว ดี ซี Metaverse เพื่อรับผิดชอบในการพัฒนาเมือง และโครงการอสังหาริมทรัพย์เหนือจินตนาการแห่งนี้ค่ะ